สวัสดีค่ะ วันนี้ลำดวนจะมารีวิว Siri ให้คุณฟัง คือหาฟันปลอมไม่เจออะไรอย่างนี้ เขาออก iPhone ใหม่แสดงว่าเขาต้องมีของดีอะไรอย่างนี้แน่ๆเลย ฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้น้อง Siri ก็คือทำฟันปลอมหายเราก็จะใช้ Siri ให้เป็นประโยชน์จาก iPhone 4S มาสู่ iPad เป็นอะไรที่แบบว่ายากลำบากมาก แล้วเราก็พยายามกันอย่างมาก ใช้ Engineering จาก Apple Apple Apple
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ Siri ช่วยคะ
คือฉันทำฟันปลอมหายอ่ะ พอจะช่วยหาให้หน่อยได้ไหม
ไม่ทราบค่ะ ทำไมลำดวนไม่รับผิดชอบคะ ฟันตัวเองแท้ๆ อยู่ในปากทำไมให้หาย
ทำไม Siri แรงอ่ะ ก็ฉันไม่ทำอะไรให้เธอ Siri Siri ได้ดูลำดวนชวนชิมตอนที่แล้วเปล่าสนุกมากเลย
ได้ดูค่ะ ที่มีตุ๊ดกินมาม่าหรอคะ
Apple ใครทำ Export ไฟล์มาไม่ดีหรือเปล่า ทำไมมัน แล้วเป็นไง Siri ชอบไหม
ถ้า Siri ไม่ชอบ คุณลำดวนจะโกรธ Siri ไหมคะ
ไม่โกรธ
โอ้ย เจ็บค่ะ ปล่อย Siri นะ
ไม่โกรธ ไม่โกรธหรอก ไม่โกรธเอาแล้ว Siri คิดว่าลำดวนเป็นคนแบบไหน
เป็นคนดีค่ะ ดีทุกอย่าง ยกเว้นสันดาน
แล้ว Siri กินอะไรคะ
Siri ไม่กินอะไรเลยค่ะ คุณลำดวนชอบกินหญ้าไหมคะ Siri สามารถหาหญ้าที่ใกล้ที่สุดให้คุณได้ค่ะ เจ็บค่ะ
ไม่ถามดีไหมบางที Siri ไม่สวย
Siri จะทำเป็นไม่ได้ยินที่คุณลำดวนพูดนะคะ
Siri มีผัวหรือยังคะ
ถ้าไม่อยู่กับคุณลำดวน Siri คงจะมีแล้วล่ะค่ะ เจ็บค่ะ
ผลจากการใช้ Siri ทดสอบก็คือไม่สามารถหาฟันปลอมได้ ฉะนั้นถ้าใดที่อยากจะใช้ Siri ในการหาวัตถุต่างๆ แนะนำว่าอย่าใช้ เพราะมันกวนตีนมากนะฮะ